สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำบุญกฐินนะคะ ที่วัดบุญกัญจนานะคะ เขตพัทยาเรานี่เองค่ะ ก็ไม่ไกลจากบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะเพื่อนๆ บริเวณที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงทานค่ะ สำหรับผู้ใจบุญนะคะ แล้วก็ มาทำโรงทานนะคะ ช่วยเหลือวัดนะคะ ในการแจกจ่ายนะคะ ให้แก่พุทธศาสนิกชนนะคะ ที่มา ร่วมงานทำบุญนะคะที่วัดค่ะ กฐินนะคะเป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกนะคะ ของเถรวาทค่ะ ก็เป็นชื่อเรียกนะคะของ ผ้าไตรจีวรนะคะ ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุนะคะ ที่อยู่จำพรรษาครบสามเดือนแล้วนะคะ สามารถครองได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ให้ดูบรรยากาศนะคะ บริเวณข้างในวัดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็อยู่บริเวณชั้นสองนะคะ ที่อยู่ บริเวณวัดบุญ กัญญารามค่ะ ความหมายนะคะ โดยคำว่าการทอดกฐินนะคะ หรือการกรานกฐินนะคะ จัดเป็นนะคะ สังฆกรรมนะคะ ประเภทหนึ่งนะคะ ตามพระวินัยนะคะ บัญญัติของเถรวาทนะคะ ก็มีค่ากำหนดเวลานะคะ คือ พระสงฆ์นะคะ สามารถกระทำ สังฆกรรมนะคะนี้ได้นะคะ นับตั้งแต่ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ ไปจนถึงนะคะ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าจะมีการนะคะ ระบุเวลาไว้อย่างชัดเจนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดเลยระยะเวลาเหล่านี้ไปนะคะ ก็จะไม่ถือว่าเป็นกฐินนะคะ ก็จะเป็นบุญอย่างอื่นค่ะ ก็คือ เขาถึงเรียกว่าบุญกฐินนะคะ การจัดบุญกฐินขึ้นมานะคะ ก็มี วัตถุประสงค์ที่สำคัญนะคะ คือสร้างความสามัคคีนะคะ ในคณะสงฆ์แล้วก็ อนุเคราะห์พระภิกษุนะคะ ผู้ทรงคุณนะคะ ที่มีจีวรชำรุดนะคะ ดังนั้น กฐินนะคะ จึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสังฆกรรมพระสงฆ์นะคะ โดยจำเพาะนะคะ ซึ่งระบุนะคะ นอกจากนั้นในพระไตรปิฎกนะคะ ฝ่ายเถรวาทแล้วนะคะ กฐินยังมีนโยบายนะคะ ในฝ่ายมหายานเช่นกันค่ะ แล้วก็อีกหลายนิกายนะคะ แต่ก็ ยังมีข้อกำหนดนะคะ แล้วก็ข้อแตกต่างนะคะ จาก พระธรรมวินัยต่างๆนะคะ ของเถรวาทด้วยค่ะเพื่อนๆ ความเชื่อของคนไทยนะคะกับศาสนาพุทธนะคะก็มีอยู่นะคะมานานนะคะหลายร้อยปีนะคะเพื่อนๆนะคะ หลายพันปีเลยนะครับตั้งแต่พุทธกาลค่ะเพื่อนๆก็คือ การทำบุญทำกุศลนะคะการเข้าวัดทำบุญแล้วก็การ แบ่งปันเผื่อแผ่อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นนิสัยของศาสนาพุทธนะคะแล้วก็นิสัยของชาวไทยค่ะอันนี้ก็นำบรรยากาศนะคะภายในบริเวณวัดนะคะก็เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ การทอดกฐินนะคะเป็นบุญประเพณีนิยมนะคะที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในประเทศไทยเราค่ะก็จะ มีการทำบุญกฐินแทบทุกวัดนะคะเพราะว่าคนไทยนะคะก็ โดยส่วนมากนะคะก็เป็น พุทธศาสนิกชนค่ะก็คือนับถือศาสนาพุทธนั่นเองค่ะภายในบริเวณวัดนะคะก็นะคะมีบรรยากาศนะคะการซื้อขายลอตเตอรี่อะไรต่างๆนะคะประเพณีการทอดกฐินของพุทธศาสนานะคะของชาวไทยนะคะก็มีมาช้านานค่ะโดยทั้งมี ทางพิธีหลวงแล้วก็พิธีราชนะคะโดยการถวายผ้ากฐินนะคะของพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็พระราชวงศ์นะคะแล้วก็อาจจะมีทุกปีอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมี กฐินนะคะในแง่การสนับสนุนนะคะผ้าไตรจีวรต่างๆนะคะรวมถึงกฐินของชาวบ้านเราเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะขอให้ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ
ฮัลโหลเออ คือเราต้องเว้น นิดหนึ่งในการจัด ระเบียบสังคม ช่วยกันดูแลนิดหนึ่งนะ เพราะว่าตรงนี้เราท่านทั้งหลายไม่อยากจะให้เจอ คนใดคนหนึ่งคือ อันตรายมาก อันตรายจริงๆนะญาติโยมนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆหญิงก็ให้ข้อคิดเพื่อนๆไว้นะคะการทำบุญทำกุศลนะคะไม่ว่าเราจะมีทรัพย์หรือไม่มีทรัพย์นะคะการอนุโมทนาสาธุบุญนะคะหรือการทำบุญใน การให้ทานการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นนะคะการให้เกียรติคนอื่นนะคะหรือการแบ่งปันนะคะทุกอย่างก็เป็นบุญเช่นกันค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะคะส่วนคำว่ากฐินก็คือจำเพาะนะคะก็คือเป็นบุญนะคะที่ เหมือนที่หญิงอธิบายให้เพื่อนๆไว้นะคะอันนี้ก็คือบุญกฐินนะคะปีละครั้งนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะงดการบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะกฐินนะคะก็มีกำหนดระยะเวลานะคะการถวายนะคะจะถวายตลอดไปเหมือนภาพ ชนิดอื่นก็ไม่ได้นะคะต้องถวายในช่วงที่จำเพาะเท่านั้นนะคะ กฐินนะคะก็จะมีการถวายผ้านะคะก็จะมีลักษณะนะคะการถวายนะคะเป็นระยะเวลานะคะเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะคือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำนะคะเดือนสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะคะจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองค่ะหรือวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะระยะเวลานี้เรียกว่าระยะเวลาบุญกฐินหรือระยะเวลากฐินกาลค่ะนะคะก็คือเลยจากนี้ไปก็ทอดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่สละเวลาเข้ามารับชมนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะก็คงจะร่วมอนุโมทนาสาธุบุญเอานะคะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับกฐินนะคะแล้วก็ ข้อมูลอื่นๆนะคะก็สามารถนะคะหาดูได้ที่ Google นะคะแล้วก็ Wikipedia นะคะขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
น่าจะเป็นทุกเสาต้นต้นเสาเลยทีเดียวนะ กรุณาเมื่อท่าน กินเสร็จหรือว่ารับประทานเสร็จทิ้งลงในถังในถุงดำเลยนะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะหลังจากที่เสร็จงานแล้วนะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะสะอาดไม่ใช่ว่าเราทำความสกปรกแล้วจากไปนะทุกสิ่งทุกอย่างนะอยู่ที่ญาติโยมร่วมกันให้ญาติโยมให้เจ้าของโรงทานมาต่อทางกองอำนวยการได้นะ